เด้อ บ่วงเด้อ หมากพริก
ป๊าดโธ่ เมนู
ลองเบิ่ง
ลาบปลา
ลาบปลาหยังนี่
ปลาแข้
ลาบปลาแข้ โอ้
ลาบสุก เอาลวกเอา ลาบปลาแข้ ลาบสุก
แต่หลังๆ มานี่ผมว่ามันผิดเพี้ยนไปอยู่ ผิดเพี้ยนจากการ
กินอยู่เถียงมื้อนี้ สบายดี
สบายดีป้าลุง สบายดีสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวดุ่ยคือเก่าป้าลุง
ถ้าก็สิได้กินลาบปลาแข้
มา มื้อนี้ขึ้นมากินข้าวอยู่เถียง นี่เนาะ เจ้าของเถียงเพิ่นกะ เพิ่นเฮ็ดลาบปลาไว้ถ่าเลยเนาะมื้อนี้ ป๊าด ใจดีขนาด
ได้กินกับจ้ำปลาเขากัน
อันไหนผักอันหยังหูเสือนะบ่
กฎหมายเขามีอยู่แล้ว แพทย์หมอเขาก็มีกฎหมายควบคุมอยู่แล้ว
มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อป้าลุง ลาบปลาแข้พุ้นนะ ครั้งแรกในชีวิตเด้อนี่นะ
จรรยาบรรณ เข้าใจบ่คำว่าจรรยาบรรณนี่ แต่ถ้า
เนี่ย
ธรรมชาติ
แนมหาขาตั้งกล้องตอนนี้
เหมือน สส. ผีบ้าทั้งหลายนั่นแหละ เขาก็มีกฎหมายของเขาอยู่แล้วนะ
กระติกเลย
บ่ได้ถือมานำขาตั้งกล้องเฮา
บ่ยาก
กับเรื่องไม่เป็นเรื่อง
เออ นั่งอยู่นี่แหละ
มันก็มีกฎหมาย
ไอ้เต้าก็ขาด เต้าเต้า
มันควบคุมกันอยู่แล้ว
ปลายาง
แต่มันก็มี สส. ผีบ้าแล้วมายุ่งเขา
ตอนมึงไปเอาให้มันเมื่อยแล้วก่อน
นี่แหละเขาเอิ้นว่า
เต้าอยู่
สส. ไม่มีจรรยาบรรณ
ก็เปียกเขายัง ต้องเปียก
มาเจอมาจับ เป็นตาใน
ไปเอาไปแล้ว
เด้ไปตั้งฝั่งก็ได้
เจ้าไปไล่มองนะลุงนี่นะ หรือว่าซื้อเอา
ซื้อนะ
เดี๋ยวเอาไปไล่มองได้ซะดอก เดี๋ยวหาขาตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง เออ แจ่มหวานนี่ ได้กินแล้วข้าวหวาน
แม่นบ่ อันนั้นมันเกิน
ดังอะไรนะ นี่นะ
คือแต่กำลังจะนั่งกินข้าว
กำลังว่าสิกินมาตกลืมมือปราบลงเลยเว้ยเลย
เด้อครับเด้อ
บ่ดีบ่งามครับ เขาก็สามารถปิดได้
คันกินเผ็ดเผ็ดตำหนึ่งเองก็เผ็ดกินผักนี่
มันว่าโลกโซเชียลนี่มันเฮ็ดไปแต่พุทธพืชเนี่ย เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่เราก็ต้องศึกษาข้อกฎหมาย อย่างใน
เอาเลย พอดีอาเผื่อเลยครับ
ไข่เน่าใช่ไหม รู้จักน้องไข่เน่าไหม ที่กำลังต่อ
จ้ำกินก็เป็นเนื้อกับแข็งนะ
ต่อสู้เรื่องอะไร ต่อสู้เรื่องสิทธิเสรีภาพ ในเรื่องของอาชีพ เขาบอกว่าเขาอยากจะใช้เรือนร่างของเขาทำมาหากิน เว้าตรงๆ ง่ายๆ ก็คืออยากขายนาน้อยของเขานี่ แต่เขาสิจุอ้ากัน เขาสิเฮ็ดหยังกัน แต่เขาอยากเอาสื่อที่เขาทำกับแฟน กับทีมงานของเขา
บ่ได้เฮ็ดเผ็ด มาออก อะไรเรื่องเผ็ดแก้มบ่
โฆษณาประชาสัมพันธ์ พูดง่ายๆ คือมาออกให้คนได้ดูได้เห็น ให้มันเป็นอาชีพ เหมือนกับอาชีพอื่นๆ ที่มีในประเทศไทยเรา อาชีพอื่นที่มันเฮ็ดได้ก็คือไลฟ์สดขายของ อาชีพนางแบบเขาก็ถ่ายแบบ อาชีพนักร้องเขาก็ร้องรำทำเพลง ก็ได้หมด
อาชีพหยัง
ว่าง่ายๆ เขาอยากมีอาชีพจุอ้า
เขาอาชีพหยังเฮา
อาชีพจุอ้า
มื้ออื่นไปเอาทางพุ้นบ่
โซเชียล ในโลกออนไลน์
ตักนี่ให้มันแล้ว
เขาก็เลยเรียกร้องว่าอยากให้ทางรัฐบาล อยากให้ สว สส ได้ออกกฎหมายเหล่านี้มา เพื่อที่เขาจะได้ทำมาหากินในเรือนร่างของเขา
มื้อใหม่จั่งเขาไปเอาพุ้น
โดยไม่
เขาไปเอาในหั้นมันจั่งออกเส้นนั้นได้เนาะ
ออกเส้นนะ
ทีนี้ผมก็ต้องถามแหละครับว่า
ถ้าแม่นว่าเขาบ่เฮ็ดฮั้วลัดนี่ แต่เก่าไปได้อยู่หั่น
ประเทศไทยเราเนี่ย
คันไปที่หัวมวยนี่ก็โค้ง
กับน้องไข่เน่า
ขึ้นไปเถียง
น้องไข่เน่าเขามาขอร้อง
โค้ง
ว่าเขาอยากหากินในเรือนร่างของเขา เขาก็เรือนนมกับนมเขา ดากกะดากเขา ก้นกะก้นเขา จิ๋มกะจิ๋มเขา จั่งซี้ เขาเฮ็ดจั่งใดก็เรื่องของเขา จั่งซี้ มันถูกต้อง
เฮ้ย อย่างนี้อยู่บ่ลาบปลาแข้
แต่เขาเฮ็ดหนังโป๊หนังเปลือยออกมา
ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิต
ปลาเคิงก็ลาบได้คือกัน ลาบลวกเอาแล้ว ลวกเป็นลาบปลาดุก เฮ้ย ลาบปลาดุกบ่ ให้ปลาดุกนา
เขาพัฒนาแล้ว ต่างประเทศนี่เขามีกฎหมายรับรองหรือยัง
ปลาดุกนาก็ลาบได้งาม
โดยเฉพาะฝรั่งนี่
เอาลวกเอา
แต่โดดแล้ว ในหลายประเทศเห็นไหม เขาหันถ่ายทำหนังโป๊ เอาหนังโป๊ หนังเปลือย หนังคุณเกียรติ หนัง
ช่องเขาเบิด
เขาส่งไปขายทั่วโลกทั่วประเทศ เขายกย่องกัน เขาส่งเสริมกันตั๊ว
เขาเห็นแล้ว
ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขาก็
แต่ว่าละเมิดลิขสิทธิ์บ่จัก
เดือดร้อนเราก็เรื่องแบบนี้ แต่ว่าคนไทยเฮามันมาติดอยู่ตรงที่ว่า
ไม่ละเมิดเลยเนาะ
เราเป็นศาสนาพุทธ
เขาก็บ่เอาลง
เรามีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ไม่เหมือนประเทศอื่น
ลงบ่ได้ เป็นหยังเนาะ
ท่านเว้าขึ้นเฮาก็ต้องมา เราเป็นศาสนาพุทธ เรายังคงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี ก็ต้องย้อนมานี่คือเก่าล่ะครับ คล้ายๆ ว่าเราจะเปิดเสรีทาง
เริ่มสดน้ำตกปลาแข้ก่อน
สุดยอด ครั้งแรกในชีวิต
นี่แหละ
<laughs>
ไปคือกันเหมือนนะ
มันอยู่ใกล้คลองเนาะ
กินแต่แนวอื่นบ่
ลุงมันเฮ็ดลาบปลาแข้กิน แซ่บ
กินหลายๆคนแฮงแซ่บครับ
อืม
มื้อหน้าชวนส่งลงมาตึก
ตึกบ่ได้หรอก น้ำหลาย ปลายังอยู่น้ำลึก ส่วนมากมันถืกเบ็ดเด้ปลา
มันยากตึกกับโทษเลย
ซื้อเงินลงมา
ซื้อเงินลงมาแล้ว
ปลาลงมาแต่พุ้นนะ ปลาขี้หูดพุ้นนะ
มันจั่งบ่เสี่ยง
เขามารับให้ เฒ่าหนึ่งบ้านหินขันบ่มาซื้อนะ
มันจะบ่ได้ลงน้ำบ่
บ่เสี่ยง
บ่เสี่ยง
เอา
มันตายโลด
ตายโลด เนี่ย โอเค ขับไปซื้อเงินเยอะ
มันอยู่น้ำลึกต่อปลา
อะไร
มันเดือด
ยังเลย
บางทีเขาก็ได้ถืกเบ็ด 5-6 โล
เอาล่ะ
ที่นั่นแถวในบ้านไม่ได้
เออ เบิดพริกสองหน่วย
20 กว่าโล
จวดโลด
ตัวเดียวนะบ่ลุง
มันสิบ่โตส่ำโตคนสิบ่
ง่ายสุด
บ่ซ้ำหรอก ตอนช่วงเช้าเนาะ เช้า
มันยาวจักเมตรเนาะ มันฮอดเมตร
บ่ฮอดเมตรหรอก
บ่ฮอดซ้ำนะ
เมตรหนึ่ง บ่ฮอด 20 โลมันใหญ่เนาะ
เอาเหยื่อปลาเพี้ยน้อย ถ้าเสียบเบ็ด
เดี๋ยวกินนะ ไปเจ๊อ้วน เรียบร้อย สดๆ เลย
กินหยัง
ปลาอันนี้
เจ๊อ้วนอยู่ครับ
น้ำอันนี้ เท่านี้วะ จางอ่ะ
ไทย
แต่ก็
แต่ก็มันลง แกว่า
มันหิน
มันหิน
ถ้าอันปลาหอยข้อติ
เราไปเบิดเราพาไป ข้างหัว
กินได้ดูแล้วแหลมไม่มีตอกก็ให้คือตอกนั่นนะ
ข้างหัว
ตอกคือตอกมาอีกตัวนั่นนะ
อัดไว้บ่ โอ้ ไอ้แผนสูงเอ้ย มาวันนี้ก็สิได้ลาแล้วป่าลุง พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมเข้าติดตามฮับชม <laughs> ช่องบ่าวดุ่ยป่าลุง สบายดี